สวัสดีครับพอดี ผมได้อ่านบทความของ นายแพทย์ท่านหนึ่งนะฮะคือคุณหมอ ขจรศักดิ์แก้วจรัญนะครับซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านได้บอกว่าบุหรี่ที่ เราสูบกันอยู่เนี่ยฮะรวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าด้วยซึ่งควันที่เราได้พ่นออกมาเนี่ย ในควันนั้นจะมีทั้งเสมหะ แบคทีเรีย แล้วก็ สารคัดหลั่ง ต่างๆที่ มันจะลอยมากับควันบุหรี่นะครับซึ่งในกรณีอย่างนี้ ผมก็เลยมาดูว่า ถ้าเป็นจริงอย่างที่ท่านบอกคือคนที่เป็นโควิด แล้วพ่นควันบุหรี่นี้ออกมา ควันบุหรี่ ที่เขาพ่นออกมาเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ เราไปแตะ เนื้อต้องตัว คนที่เป็นโรคโควิดนะฮะเราก็มีโอกาสเป็น ใช่ไหมซึ่ง อย่างผมเนี่ยกว่าที่จะรู้ว่ามีใครสูบบุหรี่บางทีดมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็หมายความว่าถ้าในควันบุหรี่มีสารคัดหลั่งอย่างที่คุณหมอบอกว่าจริง ผมก็มีสิทธิ์จะติดโรค โควิด -19 นะฮะโดยที่ว่าทุกวันนี้ ผมเห็นทางสบค หรือข่าวช่องต่างๆไม่เคยพูดเกี่ยวกับ ควันบุหรี่ซึ่ง มีเสมหะหรือมี เชื้อของโควิดซึ่งสามารถจะลอยมากับไอ้ควันเหล่านี้ได้นะฮะ ผมก็เลยมาออกคลิปอันนี้เผื่อว่า คนที่ดูคลิปอันนี้แล้วอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่ผมพูดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าผมอาจจะเข้าใจผิดเอง แต่ก็ถ้าเกิดถูกต้องผมอยากจะช่วยผมรณรงค์นะฮะโดยการที่ว่าเผยแพร่คลิปนี้ออกไปหรือจะไปบอกผู้คนต่างๆก็ได้ ให้รับรู้ถึงอันตรายของ ควันบุหรี่ นะฮะเพราะช่วงนี้ ถ้า ควันบุหรี่นี้มีอันตรายจริงมันสามารถแพร่กระจายไปได้ รวดเร็วมากกว่าการที่เรามาแตะเนื้อต้องตัวกันหรือสัมผัสกันด้วยซ้ำนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ผมก็ฝากเรื่องนี้ ให้ทุกท่านไปลองหาข้อมูลดูและถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ผมกังวล รบกวนช่วยบอกต่อๆกันไปนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มี อัตราการติดโรคที่คงที่หรือน้อยลงไปนะฮะเราจะได้มาใช้ชีวิตกันปกติได้ค้าขายได้ทำงานทำการหาเงินหาทองกันนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ